สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องมากค่ะมื้อนี้ยายสิมาตำขนมจีนอีก ใส่หมึกแตง ใส่หมึกถั่วแล้วก็ขนมจีนยายเนาะค่ะนี่ยายลวกมาแล้ว มาค่ะพริกสองหน่วยก็พอเนาะ <laughs> จัดการเลย ตำขนมจีนยายนี่นี่บุกเฟืองบุกพริกนะคะ นี่ค่ะ นี่หมึกแตงหมึกนาว เอ่อเกลือเทศนะคะปลาร้าอันนี้สองแบบค่ะอันนี้จะหมดแล้วอีกแบบหนึ่ง ผงนัวก็มีนิด นี่ค่ะใส่หน่อยหนึ่งเนาะได้ก็ไปสอบกันได น้ำตาลย่ายกับเนี้ย นี่น้ำตาลปี๊บปวดพักแข็งน้ำตาลย่ายมันแข็งทำได้กินเมื่อไรกับไม่น้องเนี่ย เอาไปเอาไมโครเวฟก่อนเบิ่งส่งย่ายก็เลยใส่แบบนี้ น้ำตาลหน่อยหนึ่งเนาะ ผู้เดียวว่าต้องตำหลายก็ได้เนาะค่ะพ่อพี่น้อง เกลือเทศลงไป tomato เนาะค่ะพ่อพี่น้องใส่ tomato ลงไป มันก็ใส่ลายต่อนะคะ ใส่มะนาวเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ยยายลืมแซ่มะกอกเนาะ จริงๆมันต้องมีมะกอกพร้อมเนี่ยโอ้ยยายลืมแซ่ เดี๋ยวมื้อหน้ายายจะแซ่มะกอกมื้อนี้ยายเฮ็ดงาน ยายตัดต้นไม้ข้างนอกกับตาฝรั่งแล้วโอ้หิวเลยก็กินยังดี เลยลืม บ่ได้เตรียมตัวมาก่อน มะกอกเฮาสิกินมะกอกนะเฮาต้องเตรียมตัวมาก่อนนะคะ <laughs> ต้องแช่หลายชั่วโมงจักหน่อยค่ะเพราะว่ามะกอกแห้งเนาะ น้ำตาลลงไปชูรสหน่อยนึงเด้อค่ะพี่น้อง ผงนัวเนาะ เอา น้ำปลาร้านี่ขาดไม่ได้นะคะ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆเนี่ยก็ได้กินน้ำปลาร้าแล้วก็มีแห้งค่ะ <laughs> อยากจะได้ผสมกันค่ะ ไปชิมมันกันนะพี่น้อง รสชาติเป็นไงยายก็บ่เคยกินยี่ห้อนี้ เค็มดี หอมดี แต่ว่าเขาบ่ได้ปรุงเนาะบ่ได้ใส่หยังมันต้องเค็มก่อนจังหน่อยเนาะ เอาบ่เค็มอะไรมันก็จะ บ่แซ่บเนาะค่ะพี่น้อง แต่มันจืดหลายก็จะใส่ ใส่หยังกับเปลืองเนาะ มันทำนัวๆจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพื่อเอาขนมจีนลงไปแล้วจะได้ พอดีค่ะ ซิมมากันเด้อ มันขาดอะไรบ่ ขาดความอร่อยบ่ <laughs> การยังก็ได้นะคะแต่ว่าอย่าให้ขาดความอร่อยเนาะค่ะพี่น้อง ปลาร้าอีกหน่อยนึงเนาะ ปลาร้าอีกหน่อยนึงเนาะ นะ เสียบเลยแบบนี้ ลงไปเนี่ยเส้นขนมจีน เหนียวนุ่ม ตำข้าวกินก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า ตำขนมจีนใส่บักแตงแล้วก็มีไข่เจียว กับผักเนาะค่ะพี่น้อง